สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้จะมาพูดถึง เรื่องไอ้เครื่องรถ JO 7E กับ JO 8E นะฮะ ว่าทำยังไงให้เสียงท่อมันดัง ครับสำหรับรถคอมมันเร็วนะฮะ ส่วนรถคันนี้ ท่อไม่ได้วนนะครับคันนี้เนี่ย คือออกแต่ เครื่องมาครับ นี่ครับออกจากเครื่องมาก็ลงหม้อพักครับ ออกจากหม้อพักมาออกหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ ส่วนคันที่วนท่ออยู่คันนู้นครับนู่นๆเห็นไหมครับ ที่ว่ากำลังดราม่าอยู่ตอนนี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะพามาดูคันนี้ครับ JO 7 7E ฮะ ที่ว่า ถอดปลั๊กไฟตรงไหนครับที่ว่าให้เสียงท่อมันดังครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับเทอร์โบ เราจะมีปลั๊กไฟข้างล่าง นะเปิดแฟลชก่อน นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ คันนี้ไม่ถอดปลั๊กนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กอยู่เสียงมันจะดังเหมือนเครื่องบินร้องนะฮะเสียงอะไรประมาณนี้แหละฮะ นี่ เพราะว่า ถ้าถอดปลั๊กไฟออกแล้วเสียงเทอร์โบจะไม่ค่อยดังครับแล้วก็ รถก็จะประหยัดน้ำมันกว่าเดิมครับ เป็นโบไฟฟ้านะครับ ถ้าถอดปลั๊กออกก็ทำงานได้ปกติฮะแต่ว่าเสียง หวีดนั้นจะหายกว่าเดิมครับเงียบจะเงียบกว่าเดิมนี่ปลั๊กไฟครับตัวนี้แหละ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม 8E ครับอยู่ฝั่งนู้นครับ 8E นะ ทำการถอดปลั๊กนะฮะ 7E นะฮะคันนี้ ถอดปลั๊กไฟครับ
7E 4เบิดคือ
นี่ยะ
ถอดไม่ออกครับ
นี่
สงสัยมันไม่อยากออก
แล้วตองล่ะ
มาเดี๋ยว
เฮ็ดหยัง เฮ็ดเขาเฮ็ดหยังแม่หมด
ไม่ออกครับ
ออกเลยไม่ออก นี่นะครับออกแล้วครับ
หอบ
อ้าวฟังเสียงครับฟังเสียง
เยี่ยวโหลดให้มันแล้ว
นะ
บอกเจ้าแล้วเขาบอกแล้ววันนี้ไซส์2ด้วยมันนี่3ก็ได้เหรอ
เอาหัวลงก่อนครับ
รีบไปเลย
นี่ฟังเสียงครับ 7E สตาร์ทฮะ ไหนล่ะ นี่ฮะ เห็นไหมครับเสียงท่อมันออกครับ เห็นไหมครับ ถอดปลั๊กแล้วเสียงมันเปลี่ยนครับ ถ้า 7E ถ้าไม่ถอดปลั๊กมันจะดังวีด